วันนี้ทางร้านเราก็มีวัตถุมงคลเข้าใหม่หลายรายการมาแบ่งปันให้กับ
ครับ
FC
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับเหรียญพระพุทธเจ้า10ชาติ
ครับ
เนื้อเงินลงยาสีแดงหน้ากากทองคำ
ครับ
แล้วก็จะมีเหรียญ พระพุทธเจ้า10ชาติเนื้อเงินลงยาสีเขียวหน้ากากทองคำ1ใน299องค์บนโลกใบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งนี่เลยครับ เหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาตามหากันเยอะ
อืม
สายเสี่ยงโชคไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
ครับ
นั่นก็คือ เหรียญโชคเหนือเมฆเหนือฝาบาทหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งเนื้อนวะด้วยนะครับ
อืม
นี่ครับหายากมากครับ
ครับ
เหรียญโชคเหนือเมฆเนื้อนวะ
ครับ
ด้านหลังเป็นพ่อปู่ยี่โกหงเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชค
อืม ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับเหรียญดวงดี สำหรับท่านที่ดวงไม่ดี
อืม
แนะนำรุ่นนี้เลยครับเหรียญดวงดีเนื้อนวะมีมาแบ่ง2เหรียญ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นที่ จัดสร้างโดยครูทับทิมวราเขาเรียกว่าเหรียญแสนแก้วมณีโชติ
อืม อืม
สารพัดนึกนี่ครับเป็นนวะหน้ากากทองคำ
ครับ อืม
ด้านหลังเป็นยันปลาฉลาม
โอ้ครับ
นี่ครับ แล้วก็จะมีเครื่องราง
อ่า
เป็นหนุมานโชคพันล้าน
ครับ
เนื้อชนวนซึ่งหาชมได้ยากวันนี้ก็มีมาแบ่งหนึ่งองค์
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นนี่เลยครับ เหรียญที่หลวงปู่บอกกับอาจารย์ลิงว่าถ้าอยากรวยให้ห้อยเหรียญอริยทรัพย์
อืม อ่า
และก็อีกหลายรายการ
ครับ
สักครู่รีวิวให้ชมครับผม
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Sornor Channel นะครับ ก็วันนี้จะพา FC และท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับก็ที่เดิมนะครับร้านแจ็คเสมานะครับ วันนี้เขาก็ จะนำพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะฮะ มาให้ท่านผู้ชมได้ชม แล้วก็มีเปิดราคาด้วยนะครับแต่ละรุ่นนะครับเท่าที่ผมเห็นแล้วเนี่ยกล่องเดิมๆนะครับยังไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ แต่ละรุ่นสวยงามมากนะครับท่านผู้ชมก็ชมนะครับแต่ละรุ่นชอบใจรายการไหนนะครับแล้วราคาที่ทางร้านแจ็คแจ้งไว้เป็นราคาที่ท่าน ดูแล้วท่านสนใจแล้วก็สามารถจ่ายไหวก็ ติดต่อเขานะครับเพราะทางช่องเราก็จะมีเบอร์โทรและ ID Line ให้นะครับ เพื่อที่จะได้ติดต่อและคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางร้านแจ็คเสมานะครับ ก็ไม่รอช้านะครับไปชมพร้อมกับผมเลยนะครับว่าวันนี้จะมีรุ่นไหนที่ท่านถูกใจกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกับผมที่ร้านแจ็คเสมาด้วยกันนะครับ นี่ครับมาทักทายแจ็คเสมาก่อนครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านและก็สวัสดี FC Sornor Channel ทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าก็ใกล้จะสิ้นเดือนกันแล้วครับฝนตกหนักก็ฝาก
อืม
FC ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเราก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
พระผู้มากด้วยเมตตาพระผู้มีฌานอย่างรู้
ครับ อืม
พระผู้ สมถะเรียบง่าย
ครับ
แล้วก็ไม่ยึดติดกับอะไรนะครับ
อืมไปชมรายการแรกก่อน
รายการแรกนะครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธเจ้า10 ชาติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงหน้ากากทองคำปีพ.ศ. 2566 จำนวนการสร้างเพียง299
ครับ
องค์เท่านั้นนะครับ
อืม
องค์นี้หมายเลข 32 เหรียญรุ่นนี้แหละครับที่หลวงปู่เมตตาบอกว่าคันอยากรวยให้หอยเหรียญยืน
ครับ อืม
ไผล่มลุกคุกขั้นให้หอยเหรียญยืนเด้อแปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือใครอยากรวยให้ห้อยเหรียญยืน
ครับ อืม
ใครที่ล้มลุกคลุกคลานให้ห้อยเหรียญยืนเด้อนี่ครับ
ครับอืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญคล้ายๆกับทรงลักบี้
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลายืนถือไม้เท้าแบบ เต็มองค์นี่ครับเป็นเหรียญยืนนะครับ
อ๋อ ครับ
ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม ครับ
เนื้อเงินเนี่ยก็จะต่อโค้ดงองูตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
ตอกหมายเลข32กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับเหรียญรุ่นนี้แหละครับใครอยากรวยก็ให้หาเหรียญยืนมาบูชานะครับ
ครับ
เนื้อเงินลงยาแดงเนี่ยหายากมากครับช่วงพีคๆเนี่ยต้องว่ากันที่
ครับ
7-8 หมื่น
อืม
วันนี้โอกาสเป็นของคนที่มองเห็นเสมอทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับได้มาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อวาน
ครับ
ออกให้บูชาเพียงองค์ละ 49,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
องค์ต่อไปครับก็ยังอยู่ที่ เหรียญพระพุทธเจ้า10 ชาติองค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาเขียว หน้ากากทองคำปีพ.ศ.
อืม ครับ
2566 จำนวนการสร้าง299 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข95นะครับ
อืม
เขียวเหนียวซับนี่ครับลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยครับผมปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา
ครับ
ยืนถือไม้เท้าบ่งบอกถึงความมั่งคั่งยั่งยืน
อืม ครับ
ด้านหลังก็เป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
ต่อโค้ดงองูกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
อืม
ตอกหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
ครับ
องค์นี้หมายเลข95ครับนี่ครับ
อืมครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ อืม
อยากรวยก็ต้องลองเอาไปบูชาครับ
ครับ
เป็นรองแค่เนื้อทองคำนะครับนี่ครับ
อืมครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
สำหรับท่านที่ไม่ไหวเนื้อเงิน ทางร้านเราก็มีเนื้อทองแดง มาแบ่งปันนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธเจ้า10ชาติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรวมธาตุปีพ.ศ
อืม
2566 จำนวนการสร้าง
ครับ
4,999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 2743 ก็จะมีมาแบ่ง2องค์นะครับ
อืม อืม
อีกองค์ก็จะเป็นหมายเลข 1869 นะครับ
ครับ
หมายเลข 2743 เนี่ย สภาพสวยเดิม เลี่ยมกรอบทองอิตาลีนะครับฝังเพชรรัสเซียกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
ครับ อืม ครับ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะปรากฏยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
เนื้อทองแดงรวมธาตุตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม
องค์เลี่ยมกรอบทองอิตาลีเนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 13,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ไม่ใช่กรอบนะครับขออภัยเป็นตลับนะครับเฉพาะตลับเนี่ยก็ทำมา1,000
อืม
ถึง 1,200 นะครับนี่ครับ
ครับ
กันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับออกให้บูชาเพียง 13,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
ส่วนองค์เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยเนี่ยองค์นี้หมายเลข
ครับ
1869 ถือว่าเลขสวยทีเดียว
อืม ครับ
เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยเหมือนกัน
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 12,900 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มี2องค์นะครับใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเหรียญยอดนิยมอีกหนึ่งรายการเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาตามหากันเยอะ เขาเรียกว่าเหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทปีพ.ศ
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 4,999 องค์ วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
อืม
ก็จะมีหมายเลข 3310 แล้วก็หมายเลข 849
ครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะครับ
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างแบบครึ่งองค์
อืม
ด้านบนก็จะปรากฏชื่อรุ่นนะครับ
ครับ
โชคเหนือเมฆต่อโค้ดกำกับซ้ายขวานะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็น พ่อปู่ยี่กอหงเทพเจ้าแห่งการเสี่ยงโชค
อืม ครับ
ด้านบนก็จะปรากฏศิลา มหาเฮง
อ๋อ
บริเวณนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ
ครับ
นี่พ่อปู่ยี่กอหง
อืม
หมายเลข 3310 นะครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์
อืม
หมายเลข 33101 องค์ แล้วก็หมายเลข 849 อีก 1 องค์นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับมี
ครับ
2 องค์นะครับใครไวใครได้
ครับ
ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เหรียญโชคเหนือเมฆหลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะปีพ.ศ
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 999 องค์ องค์นี้หมายเลข 849 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยครับนี่ครับเป็นเหรียญทรงแปดเหลี่ยมนะครับ
อืม ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างครึ่งองค์
อืม
ก็จะมีคำอวยพร ขอให้โชคดี เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพ่อปู่ยี่กอฮง
อืม
เนื้อนวโลหะก็จะตอกโค้ดกำกับซ้ายขวานะครับ
อืม
ก็จะมีหมายเลขยิงเลเซอร์849นะครับ
ครับ
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้าน โชคลาภวาสนาค้าขายดวงดี นี่ครับน่าใช้น่าบูชาทีเดียว
อืม ครับ
องค์นี้เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับนี่ครับ
ครับ
มีพร้อมกล่องเดิมนะครับทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
25,900 บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
มีองค์เดียวนะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับสำหรับคนที่ดวงไม่ดีอยากจะดวงดี
อืม
ขอแนะนำเหรียญรุ่นนี้เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญดวงดีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อนวโลหะมงคลจักรวาล
อืม
ปีพ.ศ. 2567 จำนวนการสร้าง 3,499 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 741 นะครับ
อืม
นี่ครับเหรียญดวงดีนี่ก็ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหันข้างครึ่งองค์
อืม
ตอกโค้ดเหนือหัวไหล่เล็กน้อย
ครับ
บริเวณด้านล่างก็จะปรากฏชื่อรุ่นดวงดี
อืม
ด้านหลังก็จะเป็น พญานาคเจ็ดเศียรนะครับนี่ครับ
อืม
พระนาคปกเจ็ดเศียร
ครับ
ตอก หมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
รุ่นนี้นี่ใครมีไว้บูชาก็จะดวงดี
อืม
สมดังชื่อรุ่น
ครับ
เสริมงานเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีนะครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมเลี่ยมกรอบทองอิตาลีกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 11,800 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีอย่างละองค์นะครับอีกองค์ก็จะเป็นแบบ ไม่เลี่ยมเป็นแบบพระเปลือยก็เหรียญดวงดีเหมือนกันเป็นเนื้อนวโลหะ
อืม อืม ครับ
มงคลจักรวาลปีพ.ศ. 2567 ด้านหลังก็จะเป็น พระนาคปกเจ็ดเศียร
อืม
องค์นี้หมายเลข 2194 จำนวนการสร้างเพียง
ครับ
3,499 องค์เท่านั้นนะครับ
อือฮึ
องค์นี้ก็สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 10,500 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีอย่างละองค์นะครับใครไปใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เขาเรียกว่า เหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นแสนแก้วมณีโชติ
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำปีพ.ศ. 2567 จำนวนการสร้าง 2,499 องค์ องค์นี้หมายเลข 1585 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญรูปไข่
อืม
หูตันปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์
อืม
ก็ บริเวณสังคติก็จะปรากฏว่า มันหา เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตส่องนะครับจำไม่ได้ ก็จะปรากฏว่ารวยรวยล้านล้านมันหามันทำมันทานนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันเซียนเป็นยันปลาฉลาม
อ๋อ
ก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
นี่ครับหมายเลขกำกับบริเวณนี้ก็จะตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม
ยันปลาฉลามเนี่ย อักขระตัวเซียน ยันปลาฉลามในปีพ.ศ. 2400 สมัยนั้นนิยมสักกันอย่างแพร่หลายโดยมีความเชื่อกันว่าคงกระพันเหนียวอยู่ยงยันตัวนี้พบเห็นได้น้อยมากในปัจจุบัน
ครับ
พระอาจารย์สมานและหลวงปู่ศิลาท่านได้รับการสัก จากอาจารย์ธรรมนูญ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ทั้งสองครับ
อืม
ฉลามเรียกทรัพย์งับเงินงับทองครับ
อืมครับ
นี่ครับวันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
อืม
นี่ครับ2องค์ เดี๋ยวผมขอนำเหรียญเปลือยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้างนะครับ
ครับ
นี่ครับสวยทีเดียว
อืม
จมูกคมจมูกโด่งนี่ครับยันปลาฉลาม
อืม ครับ
ล้อมรอบด้วยยันเซียน
อืม
ก็จะตอกโค้ด กำกับบริเวณนี้นะครับตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ อืม
ก็จะปรากฏชื่อรุ่นแสนแก้วมณีโชติสารพัดนึก เรียกได้ว่าอยากได้อะไรก็ให้ปรารถนาเอาครับ
อืม ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์นะครับ
อืม
องค์เลี่ยม ตลับทองฝังเพชร
อืม
เป็นตลับทองอิตาลีนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 9,000 บาทเท่านั้นนะครับ
อ่าฮะ
ส่วนองค์เปลือยเนี่ยมาพร้อมกล่องเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
อ่าฮะ ครับ
ทุกองค์จะมีจีวรแถมมาให้ด้วยนะครับเป็นจีวรหลวงปู่
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 8,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีอย่างละองค์นะครับใครไปใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็น สุดยอดเครื่องราง
อ่าฮะ
ที่ได้รับความยอดนิยมอันดับต้นๆของหลวงปู่เลยก็ว่าได้
ครับ
นั่นก็คือหนุมานโชคพันล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนปีพ.ศ.
ครับ
2564 จำนวนการสร้าง 2,564 ตน
อืม
ตนนี้หมายเลข 1877 ครับ
ครับ
นี่ครับลักษณะก็จะเป็นหนุมาน นั่งชันเข่าจับเข่า
อืม
นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็จะตอกโค้ดมะกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
นี่ครับ
ครับ
1877 นี่ครับใต้ฐานก็จะอุดด้วยผงพุทธคุณ
อืม
นี่ครับน่าใช้น่าบูชาทีเดียว
ครับ
หนุมานหางเจ็ดขดสร้างตามผ้ายันที่หลวงปู่ศิลาได้เขียนไว้เมื่อปีพ.ศ. 2514 จำนวน5ผืนหลวงปู่ยังเมตตาตั้งชื่อหนุมานหางเจ็ดขดรุ่นโชคพันล้าน
อืม อืม
ที่สุดแห่งมวลสารสายโลหะ พูดถึงเนื้อโลหะของหลวงปู่ต้องยกให้หนุมานหางเจ็ดขดต้นตำรับในมหายันผู้สร้างบรรจงมวลสารที่ดีที่สุดพีลงไปในทุกเนื้อ แม้เนื้อล่างสุดอย่างเนื้อมหาชนวนท่านก็พีเหรียญเหนือดวงใส่เป็นร้อยเหรียญ รวมมูลค่านับล้านบาท พิธีเลิกยามจับคำนวณถูกต้องตามตำราโดยคติที่ว่าของแรงของมีครูทำเล่นๆไม่ได้ตำนานหนุมานอีสานอย่างแท้จริงพุทธคุณคงกระพันเป็นที่ตั้งโชคลาภหนุมานจะดึงโอกาสดีๆเข้ามาตลอดเพราะหนุมานคล่องแคล่วว่องไวแคล้วคลาดปลอดภัยดีเสน่ห์เมตตามหานิยมหนุมานมีเมียทั้งหมด 5,006 คนเจรจาพาทีเป็นเลิศ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตามีคนอุปถัมภ์ครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
นี่ครับทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 25,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีตนเดียวนะครับใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับเอาใจคนชอบสายพระหล่อกันบ้างครับเขาเรียกว่ารูปหล่อเบ้าทุบหลวงปู่ศิลาสิริจันโทสำเร็จทันใจ องค์นี้เป็นรุ่นเลื่อนยศเป็นเนื้อชนวน
อืม
ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างน้อยเพียง 1,645 องค์หลวงปู่เททองและเป็นประธานอธิษฐานจิตสร้างทุกขั้นตอนในวัดสำเร็จภายในวันเดียวตามชื่อสำเร็จทันใจ
อืม
รูปหล่อองค์นี้ฟอร์มสวยหน้าตาคมชัด
ครับ
หลวงใบหูติดชัดคาบเบ้าเดิมๆ
อืม
ใต้ฐานต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับ
อืม
ลักษณะองค์พระก็จะเป็นรูปหล่อลอยองค์ปรากฏชื่อหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ อืม
ต่อโค้ดกำกับบริเวณสังคติใต้ฐานต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับ
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะปรากฏชื่อรุ่นเลื่อนยศนี่ครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆคาบเบ้าเดิมๆโค้ดตอกชัดไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับที่หลวงปู่เมตตากับบอกกับอาจารย์ลิงว่า ขันอยากรวยให้ไปหอยเหรียญอริยทรัพย์ เขาเรียกว่าเหรียญอริยทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้าง
อืม
999 องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข 960 นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ด้านบนก็ปรากฏชื่อรุ่นอริยทรัพย์
อืม
ตอกหมายเลข 960 กำกับบริเวณใต้ขาหลวงปู่นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพระศิวลีจกบาท
อืม
นี่ครับ 2564 บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยาก
อืม ครับ
อริยทรัพย์หมายถึงมีกินไม่หมดมีกินตลอดเป็นอริยทรัพย์
อืม
ขันเจ้าอยากรวยให้ไปหอยเหรียญอริยทรัพย์
ครับ
คำพูดของหลวงปู่ที่ได้บอกกล่าวกับลูกศิษย์รุ่นนี้หลวงปู่ดำริให้สร้างออกแบบเหรียญด้วยตัวท่านเองสร้างน้อยอนาคตหายาก
ครับ
วัตถุประสงค์จัดสร้างเพื่อนำปัจจัย มาสร้างพระศิวลีปางเด็กที่ตั้งอยู่ในอุทยาน
อืม
เป็นเหรียญยุคต้นอีกหนึ่งเหรียญ มีทั้งลูกศิษย์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าห้อยบูชาแล้วมีกินไม่หมด รุ่นอริยทรัพย์จึงนับได้ว่าเป็นพระ ที่ทุกคนควรมีไว้ติดบ้านบูชาอย่างน้อยหนึ่งองค์ จะอุดมไปด้วยทรัพย์เพราะด้านหลังเหรียญเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภพระศิวลีปางเด็กจกบาท
ครับ อืม
จึงเด่นเรื่องมหาโชคลาภโดยตรงครับ
ครับ
นี่ครับองค์นี้สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
อืม อืม
เลี่ยมตลับทองอิตาลีฝังเพชรพร้อมบูชาได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 14,000 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชม ชอบรายการไหนนะครับที่ทางร้านแจ็คเสมานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะแต่ละรายการนะครับทางร้านแจ็คเสมาก็มีราคา แจ้งไว้ทุกองค์นะครับ ท่านผู้ชมและ FC ก็ชมนะครับชอบรายการไหน แล้วก็ดูว่าราคาที่ทางร้านแจ็คเสมาแจ้งไว้ท่านพอใจและจ่ายไหวนะครับก็สามารถทักทายมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเขาได้นะครับ เดี๋ยวไปขอเบอร์โทรกันนะครับว่าเบอร์โทรกับ ID Line เขาอะไรนะครับ
เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรมาได้ที่
ครับ ครับ
086-899-5139 ID Line นะครับให้ติ๊ก ID แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ
ครับ ครับ
086-899-5139 ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑล
เนี่ยฮะ
สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว
ครับ ครับ
127 ร้านผมเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ
พระที่ออกจากทางร้านเราทุกองค์ ร้านเรารับประกันแท้ ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมเก๊คืนเต็มเรียกได้ว่าเช่าไปไม่ต้องนอนสะดุ้ง
ครับ ครับ อือฮึ
ก็ ท้ายนี้ก็อยากจะฝากช่องของผมด้วยนะครับ
ครับ
ชื่อช่องว่าแจ็คเสมา FC
อือฮึ
ในกรณีที่พี่สนิทไม่ว่าง
ครับ
อาจจะช่วงนี้งานเยอะผมก็ฝากอีกหนึ่งช่องทาง
ครับ ครับ
ช่องแจ็คเสมา FC นะครับก็ฝากกดติดตาม
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปครับผม
ครับ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมก็สะดวกทางช่องทาง ตรงไหนนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมา เลือกมาชมได้นะครับแล้วก็ติดต่อทางร้านเขาได้นะครับซึ่งวันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมาให้ท่านผู้ชมและ FC ได้ชมกันนะครับก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ